ต้นไม้ของผีไม่รู้บันปลื้อไม่อ้ามเลยปีว่าน้อยเราดินมันบันปลื้อได้แล้วซะ จะปั้วเม็ดแล้วปุ๋ยกระเพงปาล์มกระราคาทุกจะปั้วเม็ดแล้วพี่น้องเออ
เอ้ยเป็นตอกแหลมไม่รู้จะได้ปุ๋ยได้ดี
พัฒนาที่ดินช่วยท่านได้ค่ะ การตรวจดินทำให้เราทราบถึงความอุดมสมบูรณ์ ปัญหาของดิน แนวทางการปรับปรุงดิน การใช้ปูน การใช้ปุ๋ยตามความจำเป็น เพื่อให้การปลูกพืชได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น และมีคุณภาพดีขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะ และการใช้ชุดตรวจสอบดินภาคสนามทำให้เกษตรกรมีความสะดวก รวดเร็ว ใส่ปุ๋ยได้ทันเวลา ซึ่งการใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนะคะทำให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนได้อีกนะคะ
เมื่อพี่ๆได้ดินมาแล้วใช่ไหมคะ ทางเราจะมีการตรวจสองแบบค่ะ ก็คือการตรวจ pH Test Kit นะคะ จะเป็นการตรวจค่าความเป็นกรดเป็นด่างค่ะ กับการตรวจธาตุอาหารในดินจะเป็นตัว NPK Test Kit ค่ะ ตัวนี้จะใช้ในการตรวจธาตุอาหารหลัก N P และ K นะคะ
นอกจากนี้กรมพัฒนาที่ดินได้มีโครงการอบรมหมอดินตรวจดิน e-service เพื่อความสะดวกให้แก่เกษตรกรสามารถนำดินมาตรวจกับหมอดินในพื้นที่ได้เลยนะคะ
หมอดินหมอดิน ได้ข่าวว่าเขามีจุดตรวจสอบดินมาตรฐานตรวจเสร็จไปในวันเดียวไม่ต้องรอเป็นเดือนๆเลยจริงไหม
เอาเราไปอยู่ไหนมาก็ประชาสัมพันธ์ผ่านไลน์เฟซบุ๊กเว็บไซต์แล้วก็มีจัดนิทรรศการ เวลาไปออกงานต่างๆ แล้วสามารถ ข้อตรวจผ่านแอปพลิเคชันหมอดิน ตรวจดินในพื้นที่ใกล้เคียงได้ด้วยนะ ก็ มากันนั้นเรามาตรวจกันเลยมาตรวจ
เนี่ยนี่ครูก็จะมาเล่นเลยว่าพอได้ตรงนี้เนี่ยว่าความจำเป็นในการใช้ปุ๋ยมันเป็นได้ไหมเราไม่จำเป็นต้องไปใส่ตามที่ตามความคิดนะเรามาใส่ตามหลักความจริงมันจะช่วยให้
บายใจหมอดินเออใส่ปุ๋ยตรงเวลาผลผลิตมันดีแบบนี้นี่เอง
การเนี้ย พ้นจากการที่เราได้เข้าใจหลักการในการ จัดการดินนะคือเราได้วิเคราะห์ค่าดิน จะทำให้เรารู้ว่าดินตรงเนี้ยปาล์มตรงเนี้ยมันต้องการปุ๋ยเท่าใดที่เนี่ยถ้าเราใช้ตามความจำเป็นเราประหยัดต้นทุนนะซึ่งรู้แล้วก็ช่วยกันบอกต่อๆครับเกษตรกรก็จะได้ประโยชน์จากการ ทำการวิเคราะห์ดินครับ
LDD Test Kit
ตรวจดินทั่วไทย
ทันใจเกษตรกร
เฮ้